สวัสดีครับ ร้าน Mister Bike นะครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งาน เอ่อ รถสามล้อ รุ่น TT7 นะครับ อันนี้ก็เป็น เป็น เป็น เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เอ่อ รถก็จะมีตะกร้าหน้านะครับ มีตะกร้าหลัง นะครับ แล้วก็ เอ่อ เรามาดูหน้าจอกันนะครับ เวลาการใช้งานเนี่ยครับ รถเนี่ยก็จะให้กุญแจไปอยู่สองชุดนะครับ มีรีโมทนะครับ แล้วก็กุญแจไข นะครับ วิธีการใช้งานก็คือเปิดอย่างนี้เลย สวิตช์เปิดนะครับ พอเปิดขึ้นมาหน้าจอจะแสดงแบบนี้ นะครับ อันเนี้ยจะเห็นว่าเวลาเราวิ่งอะครับ เวลาเราบิดคันเร่งตรงนี้นะครับ เวลาบิดคันเร่งนี้นะครับ ตัวเลขตรงนี้จะขึ้นก็คือความเร็ว อันนี้คือปริมาณแบตที่ยังมีอยู่ในรถนะครับ การใช้การชาร์จแบตแนะนำเลยแล้วกันนะครับ ถ้าลงมาแค่นี้ครึ่งหนึ่งหรือขีดสองขีดสามารถชาร์จได้เลย หนึ่งถึงสี่ ชั่วโมง อย่าปล่อยให้แบตหมดสีเหลืองกับสีแดงนะครับ หรือ ชาร์จทิ้งไว้นานๆเกิน แปด ชั่วโมง คือลูกค้าบางรายเนี่ยชอบปล่อยให้แบตหมด แล้วก็ไปชาร์จทีนึงให้เต็มทีเดียว การชาร์จเนี่ยมันจะใช้เวลานานถึง แปด ชั่วโมง นะครับ เพราะว่าตัว charger เนี่ยนะครับ มันออกแบบมาให้ชาร์จช้า แล้วทุกวันเราต้องใช้รถ เราก็เลยต้องชาร์จทุกวันถ้าเราใช้ไปครึ่งหนึ่งหรือขีดสองขีดก็ชาร์จได้เลยนะครับ อันนี้คือ กิโลเมตรที่เราใช้ไปสำหรับรถคันนี้ นะครับ อันนี้เรามาดูแฮนด์กันด้านซ้ายด้านขวามือนะครับ อันนี้คือเบรก นะครับ ระบบเบรกเนี่ยมีเบรกหน้า เบรกซ้าย เบรกขวา เมื่อกี้เบรกซ้ายนะครับ ตัวนี้เล็กๆเนี่ยลูกค้าจะเห็นว่ามันจะมีที่ล็อกนะครับ เวลาเราล็อกเนี่ยรถมันจะไม่ขยับ นะครับ มันจะบิดไม่ไปนะครับ ระบบคันเร่งมันจะถูกตัด เวลาปลดก็คือกดออกมาแล้วมันจะเด้งคลายออกนะครับ อันนี้คือเดินหน้า ตัว D เดินหน้า ตัว R คือถอยหลังนะฮะ บิดแล้วก็ถอยหลังเลย อันนี้คือเดินหน้านะครับ อันนี้คือถอยหลังนะฮะ จะมีเสียงตี๊ดตี๊ดตี๊ด นะครับ อันนี้คือระดับความแรงของมอเตอร์มีหนึ่ง สอง สาม นั่นหมายความว่ามอเตอร์เนี่ยมันสามารถมีกำลังแรงได้ระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม แล้วแต่เราขับเลยนะครับ อันนี้จะมีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีไฟ แล้วไฟนี้ก็ติดนะครับ ไฟเลี้ยวขวาจะเห็นว่ามันติด อย่างนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟหน้าติดตรงนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้คือแต่ นะฮะ อันนี้คือระบบไฟมีแค่นี้ เบรกก็จะมีเบรกเท้าด้วย นะครับ อันนี้เรามาดูว่าแบตเตอรี่เราอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้จะมีที่เปิด นะครับใส่กุญแจก่อนขันขึ้นมา แล้วเปิด ครับ ก็จะเห็นว่าแบตเตอรี่เราอยู่นี่ นะครับ ตรงนี้อย่าฉีดน้ำเข้าไปนะครับ เวลาเราล้างรถห้ามฉีดน้ำนะครับ ขับลุยฝนได้ครับ อย่าห้ามลุยน้ำนะครับ นะครับ เสียบกุญแจไว้ก่อน อันนี้คือที่พักเท้ากดนะครับเด้งออกมามีสองข้างนะครับ มีสองข้างนะฮะมีสองข้างที่พักเท้า นะฮะก็รถก็จะมีอยู่แค่นี้ นะครับ อันนี้คือที่ชาร์จนะครับ นี่คือที่ชาร์จ เห็นไหมฮะ นะครับที่ชาร์จ เวลาตัวรถเนี่ยเราจะให้ไปก็จะมีที่ชาร์จแล้วก็ กระจกมองข้าง นะครับหนึ่งคู่ ดูกระจกมองข้างกันแล้วกันนะครับ นี่นะครับขันลงไปตรงนี้นะครับ นะมันจะเป็นเกลียวนะฮะจะเป็นเกลียวอย่างนี้ นะครับขันลงไปตรงนี้เลยนะครับนี่นะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะ สองข้างแบบนี้ นะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับอันนี้เรามาดูที่ชาร์จกันนะครับ ที่ชาร์จเราจะให้เป็นให้ของแบบนี้ นะครับ หน้าตาของที่ชาร์จก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับจะเห็นว่าจะมีหัวสองฝั่ง สองหัวเลยครับหัวหนึ่งนี่ก็คือเสียบเข้ากับเข้ากับตัวรถ อย่างนี้นะครับเสียบเข้ากับตัวรถเลยนะครับเปิดขึ้นมา อย่างนี้นะฮะเสียบเข้าไปเลยนะครับ ชึบอันนี้คือเสียบเข้าไปที่ไฟบ้านปลั๊กปกติเลยนะครับ เวลาเราเสียบปุ๊บเนี่ยไฟจะแสดงสถานะสีแดงซึ่งหมายความว่ากำลังชาร์จอยู่ แล้วไฟก็จะแสดงสีเขียวเวลามันเต็มแต่แนะนำว่าลูกค้าไม่ต้องไปรอมันสีเขียวนะครับเราดูตรงที่ผมได้แจ้งให้ทราบคือว่าถ้ามันใช้ไปครึ่งหนึ่งก็เอ่อหรือว่าขีดสองขีดสามขีดลูกค้าชาร์จได้เลยนะครับบางทีเราไปรอเต็มเนี่ยมันชาร์จมันไม่แน่นอนฮะมัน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 จะหมดไม่หมด นะครับ ก็รถมีประมาณนี้ระบบเบรกเนี่ยนะครับมันเป็นระบบแมนนวลก็ลูกค้าก็สามารถปรับได้อย่างนี้ บางทีมันมันมันนุ่มไปนะครับก็ปรับ นะครับทั้งหน้าหลังเลยนะครับ งานด้านหลังก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน สองข้างเลยนะครับ ก็เอ่อนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับใช้งานได้ปกตินะครับอย่างที่ผมเรียนก็คือว่าขับตากฝนได้อันนี้เวลาเวลาเราเราช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยพยายามพกถุงพลาสติกไปนะครับบางทีเราไปจอดที่ไหนแล้วฝนมันตกก็คลุมบริเวณนี้ไว้ นะครับคลุมบริเวณนี้ไว้นะฮะแล้วก็เอ่อ เอ่ออย่าฉีดน้ำนะครับอย่าฉีดน้ำเข้าไปเหมือนรถนะครับเราเช็ดๆนะฮะนะครับก็รถก็สะอาดได้ นะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเสียงที่มันดังนะครับลูกค้า <coughs> เนี่ยมันดังตี๊ดตี๊ดตี๊ดดังมากๆบางทีเราทนไม่ไหวนะครับรบกวนเพื่อนบ้านขันน็อตสี่ตัวนี้ออกมานะครับหนึ่ง สอง สามนะครับสี่นะครับข้างในจะมีลำโพงตัวประมาณขนาดนี้ฮะนะครับ เอาสกอตเทปพันเลยนะครับเสียงก็จะเบาลงแค่นั้นเอง นะครับก็มีแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้ามีคำถามอะไรก็สามารถติดต่อได้ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด แปดขอบคุณมากครับ